แค่เป็นตำรวจกระจกกระจกที่เกษียณแล้วมึง มีแค่นี้ มึงมีมึงมีโลกโซเชียลมึงเล่น TikTok หรือมึง มึงก็เล่นไปใครเขาไม่มีใครห้ามมึงเพราะว่ามึงแก่แล้วไงอันนี้เป็นความสุขของมึงมึงทำได้ได้แค่นี้มึงอย่าหางานให้ตัวเอง มึงมีลูกน้องกูก็มีลูกน้องมึงหยุดได้แล้วมึงอย่าโชว์เก่ามึงอย่าโชว์ความก้าวร้าว นะอย่าเอา ของตำรวจเนี่ยเข้ามาอีกตำรวจไทย ไม่รู้อะไรอะไรก็ใช้อำนาจอะไรอะไรก็ใช้ใช้อำนาจใช้เนี่ยใช้เนี่ยใช้เนี่ยขู่เขาจะขู่อะไรนักหนาวะ อะไรที่ล่วงเกิน อะไรที่พูดเกินไม่ดีเกี่ยวกับเขา ก็แจ็คต้องกราบขอโทษตรงนี้เดี๋ยวเมื่อไหร่ที่มีโอกาสที่จะเข้าไปคุยกับแกได้โดยส่วนตัว เดี๋ยวแจ็คจะขอโทษแกอีกรอบนึง
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าตอนนี้โซเชียลส่วนใหญ่ก็หันมาอวยยศให้แก่บังแจ็คแล้วค่ะหลังส่งมือถือแตงโมมอบให้แก่ทางหมอธวัชชัยเพื่อให้ทาง ดี เอส ไอ ได้ตรวจสอบข้อมูลหาความจริงล่าสุดมีความเคลื่อนไหวของบังแจ็คออกมาอัดคลิปขอโทษพลตำรวจโทเรวัชที่เคยด่าล่วงเกินหวังว่าท่านจะให้อภัย
ไลฟ์นี้นะอันนี้โดยส่วนตัวของแจ็คอะ ขอให้ไปฝากคลิปของแจ็คไปถึง พี่เรวัชหน่อยว่าแจ็ค ที่อะไรที่ล่วงเกิน อะไรที่พูดเกินไม่ดีเกี่ยวกับเขา ก็แจ็คต้องกราบขอโทษตรงนี้เดี๋ยวเมื่อไหร่ที่มีโอกาสที่จะเข้าไปคุยกับแกได้โดยส่วนตัว เดี๋ยวแจ็คจะขอโทษแกอีกรอบนึงเพราะ ไม่ได้กลัวนะไม่ได้อะไรนะแต่แกเป็นผู้ใหญ่แต่เรารับข้อมูลมาเราก็เราไปพูดไม่ดี
นะอ่าเขาเขา ข้อมูลผิดผิดอืม
ข้อมูลผิดๆแล้วมีคนมาใช้งานเราให้มาพูดอะไรแบบนี้ ด้วยที่เราอ่ะรับข้อมูลมาด้านหนึ่งเราก็ออกมาพูดแต่พอรู้ที่หลัง แจ็คก็เคยอ่าขอโทษแกไปแล้วว่าเออ เออพี่เรวัชแจ็คขอโทษนะที่เราล่วงเกินเราพูดไม่ดีอะไรแบบนี้ประมาณนั้น แต่คือแกเป็นคนที่ น่าเชื่อถือแกเป็นคนที่แค่แบบในเวลานั้นนะมีคนที่ฝ่ายตรงข้ามไม่ชอบแกเนี่ยเขาบอกว่าแจ็คออกมาด่าเขาหน่อยสิ
อืม
เขาออกมาขู่ฆ่าคนนี้เออไปวิสาวิสามันคนนี้วิสามันคนนู่นแบบเหมือนฆาตกรหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นอ่ะ ก็คือเราไม่รู้ไง ก็ฝากคลิปสั้นๆของแจ็คที่แจ็คขอโทษแกนะไปฝาก ให้แกรับรู้นะว่าแจ็คอะ
เดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดเป็นคลิป
ตัดเป็นคลิปฝากให้ทางพี่เรวัชนะว่าแจ็ค กราบขอโทษพี่เรวัชที่อะไรล่วงเกินนะ
อืม
เป็นไปได้ก็ให้อภัยแจ็คด้วยนะ
อืม
ก็ส่วนเรื่อง คนที่แจ็คกำลังจะพูดอยู่เนี่ยก็ไปหาหาข้อมูลเอาเองแล้วกันเดี๋ยวจะเจอ
อืม นะแบบเพราะเราขอขอโทษพี่เรวัชแล้วเราไม่ไป
เราขอโทษพี่เรวัชอ่า
ไม่ เออเราไม่
แล้วก็ผู้ใหญ่อีกหลายคนที่เขาเคยคิดว่าแจ็คพูดไม่ดีกับเขาอ่ะ
เราพูด อืม อืม
อ่า
ก็ขอบคุณขอบคุณพี่เรวัชด้วยนะที่เรื่องคดีแตงโมที่ท่านก็ให้ความสนใจเออได้นะ
อ่า อ่าแกก็พูดเข้าข้างแกก็พูดแบบชัดเจนนะพูดตรงพูดตรงแบบอันนี้เขาเรียกว่าตำรวจที่มีฝีมือ
พูดตรงพูดตรงพูดตรงเออ อืม
ตำรวจที่มีแบบคนที่รู้
อืม
ว่าคดีไหนที่ผิดปกติคดีไหนที่ คดีไหนที่ผิดปกติและคดีไหนที่ คือไม่ผิดปกติ อันนั้นนะเขารู้อันนี้เรียกว่าคือตำรวจที่เกษียณโดยถูกต้อง
อืม อืม
ทำหน้าที่โดยถูกต้อง และมีประสบการณ์โดยถูกต้อง
อืม
ก็คือเขารู้เลยว่า
อืม
ในในในเวลานี้ ไม่มีใครทั้ง ทั้งฝั่งทีมเราหรือบ้านพระอาทิตย์หรืออาจารย์ปานเทพหรือทั้งหมอหรือทั้งพี่อาจหรือ
อืม
ทั้งตัวแจ็คอะ ไม่มีเป็นทางเป็นไปได้อยู่แล้ว
อืม
ติดต่อไปหาทางพี่เรวัชนะแต่แกพูดในทำนองหรือความคิดของแกเองก็คือเขา เขาข้างแบบชัดเจนดีนะ
เออเป็นเป็นเป็นแบบแบบมีเหตุผลน่ะ
มันมีเหตุผล
แต่ถ้านี่นี่นี่ถ้าเราเอาถ้าพี่ได้มีโอกาสหาแกเอาหลักฐานอะไรอะไรให้ก็คงจะดีอ่ะ
เออนะเนาะ
อืม
เผื่อพี่กลับไปไทยเดี๋ยวเจอแก
ได้ได้หาทางแต่แต่แต่มันแต่มันก็ยังลำบากใจอะบางที
อ่า
แกคนกลางไงจะไปพูดถึงคนตรงพี่ตำรวจดีๆมีอีกเยอะมีมีเยอะเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องค่อย
มีเยอะมีเยอะ คือ
ๆแต่ถ้าให้ตำรวจไม่ดีปกครองตำรวจดีเขาก็จะ
ตำรวจไม่ดีตำรวจ
เขาก็จะไอ้นี่
เน่าๆ คนเล็กๆอ่ะคือแบบส่วนเล็กอ่ะที่ทำให้คนที่ดีๆเยอะ
เอาละพอละอย่าพูดถึงตำรวจไม่ดีเลย
โดนเสียไปด้วย
เดี๋ยวพี่จะต้องไปละ
ก่อนหน้านี้ค่ะ หากเราย้อนไปดูคลิป ก็จะพบว่าบังแจ็คเนี่ยเคยออกมาพูดจาหยาบคายใส่พลตำรวจโทเรวัชไม่น้อยเลยทีเดียว
แค่เป็นตำรวจกระจกกระจอกที่เกษียณแล้วมึง มีแค่นี้ มึงมีมึงมีโลกโซเชียลมึงเล่น TikTok หรือมึง มึงก็เล่นไปใครเขาไม่มีใครห้ามมึงเพราะว่ามึงแก่แล้วไงอันนี้เป็นความสุขของมึงเพราะว่าลูกหลานของมึงไม่รักไม่ต้องรักมึงแล้วไง มึงก็จะได้นั่งอยู่ในร้านคาเฟ่ของมึงและนั่งอยู่ในร้านสมสวยของมึงมึงทำได้ได้แค่นี้มึงอย่าหางานให้ตัวเอง มึงมีลูกน้องกูก็มีลูกน้อง อาจจะกูมีลูกน้องเยอะกว่ามึงด้วยซ้ำแต่ว่า ตอนนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องลูกน้องหรอกพูดถึงเรื่องว่ามึงหยุดได้แล้วมึงอย่าโชว์เก่ามึงอย่าโชว์ความก้าวร้าว นะอย่าเอา ของตำรวจเนี่ยเข้ามาอีกตำรวจไทย ก็ไม่รู้อะไรอะไรก็ใช้อำนาจอะไรอะไรก็ใช้ใช้อำนาจใช้เนี่ยใช้เนี่ยใช้เนี่ยขู่เขาจะขู่อะไรนักหนาวะ อะ เขาขอโทษก็จบกันไปแค่นั้นเขาทำให้มึงเสียหายมึงก็ทำให้เขาเสียหายเหมือนกัน
เขาอยู่ ต่างประเทศนะฮะอยู่ต่างประเทศ พวกอยู่ต่างประเทศก็จะปากเก่งปากดีอย่างนี้เลยครับมานะฮะ เขาถือว่า ไม่มีใครไปตามจับเขาได้ไงนะครับ ไม่มีใครตามจับเขาได้ท่านอย่าไปดูมันเลยนะครับถ้าดูแล้วมันก็ยอดดูมันก็เพิ่มขึ้น ยอดดูมันก็เพิ่มขึ้น พอยอดดูเพิ่มขึ้นมันก็จะมีรายได้ไง นะครับมันก็จะมีรายได้นะครับมันก็พูดเพ้อเจ้อไปเรื่อยนะครับพูดเพ้อเจ้อไปเรื่อยนะ รอถ้าเขากลับเข้ามาประเทศไทยท่านบอกผมดีกว่านะฮะเออท่านบอกผมดีกว่านะครับ